APE Knight Podcast ปลุกทุกความพร้อม เสริมทุกพลังการปกป้อง Alert Protect Empower All about public security for everyone. โยโย่สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 เป็นวันหยุดท้ายปีแล้วผมก็ว่างๆแล้วก็ดูซีรีส์ นั่งดู Netflix เป็นเรื่องออตโตมัน เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่แล้วก็ประทับใจมากๆเลย มีคนอายุ 21 ปีคนหนึ่งในยุคนั้น เมเมตที่ 2 เนาะ ซึ่งต่อมาเขาจะถูกเรียกว่าเมเมตผู้พิชิตหรือว่าเมเมต The Conqueror อันดับแรกเลยคือสิ่งที่เขาทำแล้วแบบดูว้าวมากก็คือการโจมตีเมืองเมืองหนึ่งเป็นอาณาจักรไบเซนไทน์นะ เมืองชื่อคอนสแตนติโนเปิลเนาะ ไอ้เมืองเนี้ยมันก็เป็นเมืองที่แบบไม่ว่าใครในยุคนั้นก็อยากจะโจมตีอะ เมืองในรอบๆอาณาจักรไบเซนไทน์พยายามจะโจมตีเมืองนั้นมาเป็น 1,700 ปีแล้วไม่มีใครทำสำเร็จ ด้วยความที่เมืองถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวเองอย่างดีเนาะ ด้วยเขาใช้ best practice หลักๆเลยก็คือเขาสร้างกำแพงเมืองที่แบบ มหึมามากอะ มันก็เป็นเขาเรียกอะไรสูตรสำเร็จอะกฎสูตรติดที่สุดในยุคนั้น สร้างกำแพงเมืองใหญ่ๆไว้แล้วก็ป้องกันเมืองจากภายใน อะไรที่ทำให้เมเมตชนะ อันดับแรกก็คือกลยุทธ์ของเขาเนาะ โอ้ มีอะไรที่สร้างความประหลาดใจอะ เหมือนพยายามที่จะวิเคราะห์จุดอ่อนของกำแพงเนาะ มันก็จะมีพื้นที่ที่เป็น Golden Horn เป็นอ่าวเข้าไป ซึ่งอ่าวตรงเนี้ย เขาก็จะมีการวางกำลังทหารเรือ แล้วก็มีแนวโซ่เหล็กหล่อขนาดใหญ่กันปากอ่าวตรงนี้ไว้ไม่ให้เรือเข้า ยังไงก็ไม่ถูกบุกง่ายๆ เขาก็เลยสร้างไอ้กำแพงตรงนี้อาจจะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าหน่อย ตรงนี้เปราะสุดแล้ว เขาก็ตัดสินใจที่จะสร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการตีตรงนี้แหละ แล้วจะตียังไง เขาก็ทำในสิ่งที่น่าประหลาดใจมากๆเลยก็คือโดยการเอาเรือยกขึ้นบกเนาะ แล้วก็เอาซุงเนี่ยค่อยๆวางไว้เป็นเหมือนล้อเลื่อนเรือบนบกไปเรื่อยๆ จนไปปล่อยอีกฝั่งหนึ่งของน้ำ คราวนี้ก็เซอร์ไพรส์ปรากฏกองทัพเรือบนพื้นที่ที่ยังไงก็ไม่คาดคิดว่าเรือจะไปโผล่ตรงนี้ก็ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายภายในการป้องกันเมืองภายในเมืองนั้นมากๆเลย ก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ยุทธวิธีการตั้งกำแพงป้องกันเมืองถูกสั่นคลอนที่สุดก็คือเมเมตก็ใช้ปืนใหญ่ มีนวัตกรรมดินปืนเนาะทำปืนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นเคยมีแล้วก็ทำการยิงถล่มไป เมื่อการปิดล้อมไปถึงสัปดาห์ที่ 8 มันก็เป็นจุดที่เริ่มงวดเข้าทุกทีแล้ว แน่นอนครับการที่ เอากองกำลังไปถล่มไปบุกคนที่เขาตั้งรับอยู่อย่างนี้มันสูญเสียเยอะ ระหว่างที่ตีไปก็มีการเจ็บการตายเกิดขึ้นมหาศาล เริ่มเป็นจุดแตกหักแล้วว่าจะแพ้หรือชนะมันจะวัดกันตรงนี้แหละ สุดท้ายแล้วเมเมตเขาตัดสินใจได้อย่างเดือดมากๆ โดยการที่เขาเอากองกำลังที่ high-end ที่สุดที่เขามี เขาเรียกว่าหน่วยจานิสซารีเนาะ เป็นเหมือนองครักษ์พิทักษ์สุลต่านนะ เป็นกองกำลังที่แบบมีวินัยที่สุด ฝึกมาแบบ เดือดที่สุด ฝึกมา เข้มงวดที่สุด เข้าโจมตีเมือง แล้วก็ได้รับชัยชนะ ความสำเร็จในการพิชิตคอนสแตนติโนเปิลของเมเมตเนี่ยมันก็ ทำให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือบางครั้งที่การที่เรายึดติดกับ best practice อะไรบางอย่าง เคยป้องกันเมืองสำเร็จมาตลอด 1,700 ปีด้วยกำแพงเมืองเนี่ย สุดท้ายแล้วพอมีความเปลี่ยนแปลงเนาะ ถ้าเราจะต้องเจอต้องรับมือกับการยิงด้วยปืนใหญ่เนี่ยมันก็เอาไม่อยู่อะมันก็ต้องหาวิธีการอื่น การล่มสลายของคอนสแตนติโนเปิลในครั้งนี้ก็ทำให้หลังจากนั้นเนี่ยแฟชั่นของการสร้างเมืองแล้วมีกำแพงล้อมรอบเนี่ยก็จบไปเลย มันแทบจะเรียกได้ว่านี่คือจุดจบของยุคกลางเลย นี่คือก้าวแรกของชาวเติร์กที่เหยียบเข้าไปในดินแดนยุโรปและ สร้างให้อาณาจักรออตโตมันเนี่ยยิ่งใหญ่ไปอีก 300 ปีหลังจากนั้น เข้าสู่ยุคทองของอาณาจักรออตโตมัน ชัยชนะของเมเมตที่2เนี่ยทำให้ผมนึกถึงคำพูดของคุณไบรอันโซลิสแกบอกว่า disruption is either going to happen to you or because of you ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแน่ๆแล้วครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะเป็นคนถูกเปลี่ยนหรือ เราจะเป็นคนเปลี่ยน